สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะจ๊ะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะจ๊ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ วันนี้นะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาใน อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่ องค์ หนึ่งพัน นะจ๊ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่ องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งกันเลยเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้นะ เป็นพระสมเด็จค่ะ เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงค่ะ เนื้อหนึบๆ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะ รายการที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นผ่าปากเห็นชัดเจนเลยค่ะ ขอบข้างนะคะ ขอบข้าง เหรียญ เหรียญนี้เก่านะคะ เหรียญนี้เก่า ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สามจ้ะ รายการที่สามนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญนะ อ่า เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อโลหะสีเงินแบบนี้เลย เหรียญสวยนะคะ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนดูดีแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพสวย องค์นี้นะคะ เคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เป็นตัวหนังสือเป็นยันเส้นเหรียญสวยๆ เขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เนี่ยนะ ขอบข้างนะคะ รายการนี้นะคะ รายการนี้รายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆ มีคราบเบ้าติดมาแบบนี้เลย เนี่ยนะ มีคราบเบ้าสวยๆติดมาแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะสีทอง คราบเบ้าติดเห็นชัดเจนเลยนะคะ ตามซอกเนี่ยนะ เห็นคราบเบ้าชัดเจนแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เก่าๆนะคะ ตัวเหรียญ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินจ้ะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระสีเทพนะจ๊ะ เป็นพระสีเทพนะ ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ ไม่ทราบกุ เป็นเนื้อดินค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่ายังพอเห็นชัดเจนนะคะ ตามซอก สวยๆแบบนี้ใบหน้าท่านยังมีเห็นนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ พระสีเทพนะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่หก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะจ๊ะ รายการที่เจ็ดนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นการหล่อโบราณแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นการหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญด้านหลังค่ะ จะมีรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ ตัวเหรียญด้านหลังนะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการนี้นะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่แปดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่แปดนี้นะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่านะคะ มีคราบเบ้าติดมาด้วย สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นพระขุดสระเนื้อผงค่ะ เก่าๆมันๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆมันๆแบบนี้เลยค่ะ พระขุดสระนะคะ สวยๆ เป็นพระเนื้อผง คราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ สวยๆชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนะจ๊ะ รายการที่สิบนี้แล้วค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญนี้นะ เหรียญหลวงพ่อกันเนื้อทองแดงเก่าๆกระไหลทองเดิมๆเลยค่ะ ตัวเหรียญนี้นะคะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ขอเบ็ดสวยๆเส้นเหรียญนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆนะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าแบบนี้เนาะ สวยค่ะ พร้อมกรอบเลยมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบรายการที่สิบนี้นะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบจ้ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้านะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้า เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีเส้นเหรียญสวยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินฉลุลายนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อโลหะสีเงินฉลุลายแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้าค่ะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินฉลุลายแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ เหรียญฉลุลาย เนื้อสีเงินนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสาม เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยๆเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆคลาสสิกแบบนี้สภาพใช้นะจ๊ะองค์นี้ ใต้ฐานไม่มีไม่มีรอยจานนะจ๊ะ รายการนี้นะ รายการที่สิบสามค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สามร้อยบาทค่ะ รายการนี้ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ ขอโทษทีค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการนี้ค่ะเป็นพระเนื้อชินนะคะ เนื้อชินไม่ทราบกุ สวยเก่าแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะคะ สวยๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ เลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้จ้ะ เนี่ยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะคะ คราบกุคราบเก่ายังเห็นอยู่นะคะ เนื้อชินคือแห้งมากๆอ่ะ เนี่ย เนี่ยนะคะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆเลยค่ะ รายการนี้นะ รายการที่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท มาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ เปิดหน้าเปิดหลัง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้าจ้ะ รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นสีเทพ เป็นพระสีเทพพิมพ์นี้ค่ะ เนี่ยนะ พระสีเทพพิมพ์นี้เลย เนื้อดินนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพสวย เนี่ยนะคะ สภาพดี สภาพสวยแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดินสีเทพนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้านะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหก เป็นเหรียญจอบหลวงหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินสภาพผ่านการใช้งานมาเก่าๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะ สวยๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้นะคะ เปิดหน้าเปิดหลัง รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อสีเงิน เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อสีเงินค่ะ หน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนนะคะ เส้นเหรียญสวยๆ หัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบข้าง ไม่มีห่วงนะจ๊ะ เหรียญนี้นะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินนะจ๊ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจน้องฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกันทางช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะ ของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้นะคะ ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยจ้ะ จัดส่งฟรีนะคะ มีบริการด้วยนะคะ นะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่ องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่ สิบเจ็ด สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สิบแปด นะคะ องค์นี้ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะ เป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อเนื้อสีเงินมีน้ำหนักค่ะ รูปหล่อเนื้อสีเงินแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สวยๆเก่าๆ สภาพดีแบบนี้เลย ไม่ทราบกุนะคะ เนี่ยนะคะไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นอุปคุตหรือเปล่านะคะเป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะสวยๆเลยมีน้ำหนัก เนี่ยนะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะรายการนี้ค่ะรายการที่สิบแปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สภาพเคยผ่านการใช้มางานมาค่ะเนี่ยนะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยรายการนี้นะคะรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อสีเงินเนี่ยนะเหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลยสภาพดีใบหน้าท่านยังชัดเจนนะคะหุ่นไหล่กลมๆแขนล่ำๆด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้ค่ะเขียนปีสองห้าสองหนึ่ง เนี่ยนะคะด้านหลังเหรียญนะคะเป็นยันแบบนี้เลยเขียนปีสองห้าสองหนึ่งนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อสีเงิน ขอบข้างค่ะ เนี่ยนะคะรายการนี้นะจ๊ะรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่งนะจ๊ะ รายการนี้นะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดมีตัวฉอด้านหลังนะเนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดค่ะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก มีตัวฉอชิงด้านหลังแบบนี้เลยสวยๆเดิมๆนะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาทจ้ะ ใต้ฐานนะคะจะเป็นแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เนี่ยนะคะสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อโลหะสีเงินฉลุลายค่ะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินสวยๆฉลุลายแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะเขียนปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ ด้านหลังเป็นปีสองสี่หกเจ็ดนะคะเหรียญนี้เนื้อโลหะสีเงินฉลุลายสวยเดิมสภาพดีเลยนะคะรายการนี้นะรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสาม รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะหน้าตาท่านชัดเจนสวยๆเลยนะคะหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาเป็นเหรียญรุ่นอายุยืนนะจ๊ะเหรียญหลวงปู่ศรีองค์นี้นะด้านหลังเหรียญเขียนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ พระบ้านๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนี่ยนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระแบบนี้ค่ะ เนื้อชิน เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะคะ หน้าตาท่านยังเห็นชัดเจน เนื้อชินคือแห้งมากๆค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อชินมีน้ำหนักนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ เนื้อชินนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นพระเนื้อดินสีเทพนะคะ พระเนื้อดินสีเทพพิมพ์นี้ค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย เนื้อดินคือแห้งมากๆอะนะคะ สวยเดิมสภาพดีไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงวนนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อสงวนนะคะ แบบนี้เลย ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ หน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่นะคะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าศูนย์ห้า เป็นยันแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อองค์ใหญ่นะจ๊ะ องค์ใหญ่ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด พระเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สีเงินสวยๆเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดแล้วจ้ะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระเนื้อดินพิมพ์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เป็นพระเนื้อดินพิมพ์นี้เลย หน้าตาท่านเห็นชัดเจนค่ะ คาบกุคาบเก่าตามซอกยังเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการเซตนะคะ วันนี้มีมีมาแค่หนึ่งเซตนะจ๊ะ รายการเซตนะ เซตเดียวนะจ๊ะ องค์ละห้าร้อยบาท องค์ละห้าร้อยบาทค่ะ เริ่มจากนะคะ หลวงพ่อเงินเนื้อขันเงินนะคะ เนี่ยนะ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อขันเงินสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยใช้ สภาพเคยใช้นะคะ รายการนี้นะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการนี้ หลวงพ่อเงินเป็นเนื้อขันเงินนะคะอ๋อขอโทษทีค่ะ เป็นเนื้อขันลงหินนะคะ เป็นเนื้อขันลงหินค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อขันลงหินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ เนื้อขันลงหินนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้นะคะ ห้าร้อย รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป องค์นี้เป็นมีดหมอค่ะ มีดหมอรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ แหนบเงิน แหนบเงินทั้งองค์เลยนะคะ มีดหมอแบบนี้นะ เป็นแหนบเงินค่ะ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้นะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว เป็นเขี้ยวค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เขี้ยวคือเก่าแห้งมากเลย เนี่ยนะคะ เขี้ยวคือเก่าแห้งธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ ถักเชือกลงรักปิดทองมาแบบนี้เนาะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ห้าร้อยบาทค่ะ องค์นี้นะคะ ห้าร้อยบาท เนี่ยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ องค์ละห้าร้อยนะคะ นี่นะ สุดท้ายนี้นะจ๊ะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ